สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับวันนี้เราอยู่กันวันพุธที่แปดกรกฎาคมนะครับต้องขออภัยด้วยวันศุกร์อะ พูดเป็นวันพุธที่สามกรกฎาคมแทนนะครับขออภัยด้วยอ่ะโอเควันนี้นะครับผมอาจารย์ประจำ eFin School นะครับวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อหุ้นจีนอีกหนึ่งทางเลือกลงทุนช่วงเศรษฐกิจถดถอยนะครับ อันนี้สำหรับเคสวันพุธเราจะอยู่ในภาพของภาพใหญ่นะแล้วก็มีการกระจายลงทุนในใน ที่ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นดีกว่าเอางี้ดีกว่าแล้วก็มีทางเลือกมากมายนะครับทองคำกองทุนต่างๆอะไรเงี้ยพยายามที่จะเป็นแบบ global มากขึ้นนะจากที่วันศุกร์จะโฟกัส ใช่ไหมครับเรื่องตลาดหุ้นไทยอะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับวันนี้ที่ตอบคำถามก็จะเป็นตอบคำถามสำหรับวันพุธนั้นเราแยกกันแยกกันแยกกันอ่ะคราวนี้เหมือนเดิม <laughs> ก่อนอื่นขออนุญาตขายของสักนิดหนึ่งนะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเรียนความรู้เพิ่มเติมแหละนะครับก็สามารถที่คลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับอ่าก็แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งหัดลงทุนก็คอร์สปูพื้นฐานสำหรับก่อนการเล่นหุ้นนะครับหรือใครจะสนใจใช้โปรแกรมก็ Platinum User นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ประกาศล่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะให้รายละเอียดเราในพุธใกล้ๆนะครับก็เดี๋ยววันที่ประมาณสักยี่สิบกรกฎาคมนะครับ เราเองก็จะมีการให้ให้บริการนะครับในการสะสมทองคำออนไลน์แหละนะโดยเจตนาที่เป็น eFinGo นะครับเจตนาต้องการสำหรับคนที่ต้องการจะลงทุนในธีมทองคำนะครับโดยที่มีความเชื่อว่าทองคำน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องสะสมทองคำในรูปแบบรูปพรรณเพื่อเก็บสะสมนะเดี๋ยวก็รอนะครับใกล้ๆเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับโอเคคราวนี้เราก็มาเข้าหัวข้อเราดีกว่านะครับวันนี้ต้องการจะพูดถึงการลงทุนหุ้นจีนแล้วก็เน้นธีมสักนิดนึงนะครับ สำหรับหุ้นจีนจริงๆแล้ว ก็ลงทุนอยู่ในหมวดนี้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกเออนะไม่ว่าจะเป็นคราวที่แล้วผมพูดถึงหุ้นเทคโนโลยี เทคโนโลยีเนี่ยจริงๆก็ กึ่งๆสินค้าทางเลือกเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า เออสินค้าเทคโนโลยีพอดีว่าหุ้นที่พูดถึงรอบที่แล้วเป็นหุ้นที่แบบ พี อี ค่อนข้างสูงเอาพูดตรงๆนะคือมันมีโอกาสที่จะ change คือถ้าโลกเปลี่ยนแล้วไปเลย return พวกนี้จะเยอะอ่าจะย้ำแบบนี้ก็คือว่าสังเกตสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยคือนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่โดยธรรมชาติเนี่ย เราจะไม่ได้ลงทุนเยอะมากแต่ว่าขึ้นอยู่กับ character คนนะแต่ว่าถ้าเป็น character ผมส่วนใหญ่ก็เงินส่วนใหญ่เนี่ยจะแช่ไว้ในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยเข้าใจง่ายอ่านะครับ เอ่อแล้วก็ค่อยๆแบ่งกำไรจากส่วนนั้นนะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นถ้าเรานึกถึงพวกใครที่เรียนคลาส Money Management แล้วก็นึกถึงตัวรูปทรงสามเหลี่ยมที่ผมสอนนะนะ character เราก็ต้องแบ่งสินทรัพย์ความเสี่ยงแบบนั้นแหละนะครับมันก็จะทำให้เรากระจายการลงทุนได้แบบตลอดชีวิตเอางี้ดีกว่าอ่าเราจะเน้นว่าลงทุนยังไงให้ตลอดชีวิต นะครับ สร้างสร้าง cash flow นะครับแต่ว่า แล้วแต่ character บางคนก็อาจจะเป็น character แบบ bet ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับคนแต่ว่ามันก็จะมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันอะถ้าเกิดว่า bet นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีคนถามมาด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่ก็อยู่ในธีมสินทรัพย์ทางเลือกนะ นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงหุ้นจีนเอ่อพูดถึงธีมเนี่ยขออนุญาตอัปเดตภาพภาพรวมก่อนดีกว่านะ อัปเดตเซตต่ออีกนิดหน่อยก่อนก็ได้นะ <laughs> SET Index นิดนึง จริงๆเซตเดี๋ยวเราก็เจอกันวันศุกร์แต่ว่าอัปเดตเรื่องกราฟรายหกสิบนาทีแล้วกันนะสำหรับกราฟรายหกสิบนาทีสำหรับเซต ห้าสิบตอนนี้นะครับก็คือตอนนี้เราหลุดกรอบแนวโน้มขาขึ้นแล้วล่ะนะก็เห็นชัดเจนนะถ้าตี trend line เนี่ยก็หลุดกรอบแล้วล่ะแล้วก็จริงๆเป็นสัญญาณย่อตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็คือหลุดแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะแต่ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะถ้าเกิดว่าแต่ไม่ได้แนวโน้มขาขึ้นที่แบบขึ้นแรงแล้วอะนะครับเออก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะ ก็ยังดูไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเขาลงเนี่ยลงต่ำกว่า V เนี่ยนะครับในกราฟรายหกสิบนาทีก็แสดงว่าเขาจะไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้นแล้วล่ะในรายหกสิบนาทีนะครับก็ต้องไปติดตามว่าการย่อตัวครั้งนี้มันจะย่อตัวยังทำอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่ไหมเพราะว่าภาพ week เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังลุ้นอยู่ใน pattern เอ่อยังอยู่ใน pattern ที่เป็นพักฐานได้นะครับก็ให้ระวังสักนิดหนึ่งอ่ะโอเคแต่ว่าวันนี้ธีมที่ตั้งใจ จะ อัปเดตเซตไปแล้วเนาะคราวนี้เราก็ขออนุญาตอัปเดตทองคำสักนิดหนึ่งอ่าทำเป็นประจำในส่วนของทองคำนะครับโอเค ก็สำหรับทองคำก็เนี่ยทองคำก็เกิดสัญญาณนะครับเห็นชัดเจนเลยนะทองคำก็เกิดสัญญาณ สัญญาณซื้อในกราฟ week อีกรอบหนึ่งแต่จริงๆในกราฟ day เนี่ยเกิดสัญญาณซื้อมาหลายวันแล้วเราคุยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมแท่งเขียวแล้วก็ตอนนี้ก็ new high ด้วยแต่ถ้าเกิดว่า ก็ทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ป้องกันความเสี่ยงอยู่ดีนะแล้วก็ย้ำเรื่องเดิมนะครับโดยถ้าเราไปดู template Go โฟร์ เราก็จะเห็นนะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นทองคำ เอ่อ ยู เอส ดี เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ไปแล้วนะก็คือ new high ไปแล้วล่ะแต่ว่า บ้านเราพอเป็นเงินบาทพอดีเงินบาทไทยมันแข็งแหละมันก็เลยยังไม่ได้ new high แต่ก็ใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวก็คงจะกลับมา new high นะครับส่วนสถานการณ์คือต่างชาติเนี่ยยังคงสะสม long นะก็ปิด long Gold Future ไปน้อยในขณะที่สถาบันภายในประเทศเนี่ยก็สะสม long มากคือเรียกง่ายว่าผู้เล่นรายใหญ่สองรายนะครับก็ยังถือหางฝั่ง long index future เอ้ย long gold future คือเชื่อว่าทองคำจะมีราคาที่ทางปรับตัวเพิ่มขึ้นอ่าอันนี้ก็เป็นธีมทองคำเนาะก็อัปเดตกันนะครับป้องกันชิ้นหนึ่งในขณะเดียวกันเราก็มาดูว่าเอ้ยค่าเงินบาทเราเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ ค่าเงินเราเทียบกับสกุลหลักๆของโลกเนาะเพราะว่าในการลงทุนที่เป็น asset allocation ถ้าเรารู้สึกว่าเงินบาทเราจะอ่อนค่าเนี่ยเรามักจะ move ไปหาเงินสกุลอื่นเพื่อปกป้องอำนาจซื้อเราอ่าซึ่งจริงๆแล้วเงินบาทเทียบกับ ยู เอส ดี เนี่ยสังเกตนะตอนนี้เป็น pattern กลับตัวแล้วนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นกราฟ week ด้วยแล้วเป็น pattern กลับตัวด้วยนะครับก็ให้ระวังแล้วกันเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่านะครับมีโอกาสที่สถาบันภายในประเทศเราจะขายเช่นเดียวกันก็เป็นจุดเตือนภัยไม่แน่ใจว่าเตือนตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วหรือเปล่าแต่ว่า อันนี้คือชัดเจนขึ้นนะต้องบอกว่าสัปดาห์หน้ากับค่าเงินบาทไทยน่าจะอ่อนค่าเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วมีแนวโน้มที่สถาบันภายในประเทศอาจจะขายคือเรามักจะเห็นพฤติกรรมอย่างนี้นะก็ให้ระวังแล้วกันนะอาจจะปรับฐาน แล้วก็ยูโรก็นะครับก็ปรับฐานมานานกว่า ยู เอส ดี แล้วล่ะนะครับ อ่าแล้วก็เงินญี่ปุ่นกับ ยัง sideway อยู่เท่าไหร่นะสังเกตไหมถ้าถ้าเป็นแท่ง candlestick เนี่ยเราสังเกตว่ามันจะโค้งขึ้นใช่ไหมครับเทียบ ยู เอส ดอลลาร์ก็คือเรียกง่ายว่าตอนนี้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเยอะเงินบาทไทยอ่อนขึ้นเนี่ยสอง week ติดแต่ถ้าเป็นเทียบกับยูโรเนี่ยเงินบาทไทยอ่อนสาม week ติด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินเยนเนี่ยมันอ่อนแค่สอง week แล้วครับแล้วมันก็ยังไม่ได้เป็น pattern แบบ new high แสดงว่าตอนนี้เงินเยนน่าจะอ่อนค่ากว่าเงินบาทไทยนะ แข็งค่าน้อยน้อยกว่าดอลลาร์กับแข็งค่าน้อยกว่ายูโรแล้วกันอ่านะครับตอนนี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็ทิศทาง เงิน อีกไปแล้วนะครับทองคำและเอ่ออีกอันนึงนะครับเพื่อไม่ให้ตกหล่นนะครับก็เราก็ดู บี ดี ไอ สักนิดนึงอ่ะค่าระวางเรือเป็นยังไงบ้างค่าระวางเรือยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวเออก็ยังทิศทางดีแหละกับกลุ่มพวก ขนส่งแต่ย้ำนะจริงๆกลุ่มเดินเรือต่างๆก็ต้อง ดูว่ามันถึงจุด จุดคุ้มทุนไหมหมายความว่า supply ที่เขาตายไปเยอะเนี่ยก็ทำให้ราคาเขาดีขึ้นโลกกลับมาเคลื่อนไหว movement ต่างๆนะครับคลายล็อกดาวน์มากขึ้นแต่มีบางประเทศกลับมาล็อกดาวน์มากขึ้นก็แล้วแต่แหละแต่โดยโดยรวมกันการขนส่งสินค้าเป็นเรื่องดีนะครับการขนส่งสินค้าเป็นเรื่องดีก็ธุรกิจนี้น่าจะดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ดีถึงจุดที่แบบได้ได้กำไรอย่างเช่นเราพูดถึงการท่องเที่ยวอะท่องเที่ยวก็คงดีขึ้นแต่ไม่ใช่ดีขึ้นถึงขนาดได้กำไรแต่ฟื้นตัวเหมือนเวลาเราดูตัวเลขการ การจ้างงานเนี่ยจริงๆเราตกงานไปเยอะอย่างอย่างอย่างคนไทยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ็ดล้านใช่ไหมครับแต่ก็ประเมินล่าสุดก็แปดล้านกว่าคนแปดล้านกว่าคนเนี่ยมันจะจ้างงานกลับไปได้สักกี่คนอ่าเหมือนกันนะสหรัฐเนี่ยตกงานทีนึงแบบสามสิบกว่าล้านคนน่ะแต่มีการจ้างงานแบบสองล้านกว่าคนอย่างเงี้ยอยากได้อีกกี่คนหรือลักษณะแบบ จี ดี พี ที่เรามองว่า จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ย น่าจะหดตัวปีนี้ประมาณติดลบติดลบ แปดเปอร์เซ็นต์ พอติดลบ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าปีหน้าน่าจะฟื้นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม คือคือมันก็คือสุดท้ายแล้วมันยังไม่ได้ recovery ตอนมีร้อยบาทหายไปแปดบาท เหลือเก้าสิบสองบาท พอเก้าสิบสองบาทฟื้นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเก้าสิบสองบาท ถ้าเอาตรงๆเลยก็คือก็ยังฟื้นตัวอยู่ในแนวโน้มขาลง ก็เหมือนกับ SET Index เราอะ คือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่สังเกตว่า A shape จะต่ำลงเรื่อยๆคือเขาจะไม่เกิดยอด new high เพราะงั้นจริงๆแล้วโดยภาพรวมเขายังเป็นเทรนแนวโน้มขาลงใหญ่อยู่ อ่าอารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราเราฟัง จี ดี พี ไม่ใช่โอ้ปีนี้ติดลบแปดปีหน้าฟื้นตัวห้าอุ้ยดีจังเลยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่จริงๆก็คือการฟื้นตัวในแนวโน้มขาลง นะครับซึ่งภาพใหญ่ยังอันตรายอยู่นั่นเองนะ อ่ะ เราก็มาเข้าเรื่องเข้าราวของเราเลยดีกว่า อ่ากลับมาที่กองทุนจีนผมผมเล่าอย่างนี้แล้วกันนะจริงๆการลงทุนในในจีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่ามันจะมีธีมของมันอยู่ซึ่งผมอยากให้เราเข้าใจนิดนึงก็คือต่อจากอาจารย์พัฒนะเมื่อวานนะก็จริงการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยจากสหรัฐสู่จีนด้วยจำนวนประชากรที่มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เอ่ออันนี้ผมให้ดู จี ดี พี หน่อยว่ะแล้วก็ยุคสมัยนะ คืออันนี้เป็นของคุณเลนะครับคุณเลดาริโอนะจริงๆสังเกตว่าไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันของสหรัฐนะเขาก็เติบโตมาเรื่อยๆเลยวิ่งปี๊ดเลยครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ค่อยๆหดตัวลงเรื่อยๆหดตัวลงเรื่อยๆแต่ในขณะที่ ของจีนเนี่ยคือเส้นสีแดงนะครับเขาเคยรุ่งโรจน์มาก่อนในอดีตแล้วเขาก็แย่ไปซบเซาไปเสร็จแล้วในช่วงหลังเขาพุ่งปี๊ดขึ้นมาแทนเลยเห็นไหมเออและจุดตรงเนี้ย มันเป็นความเชื่อว่าเดี๋ยวสหรัฐจะตกแล้วจีนจะแซงไงตอนนี้มันเหมือนกับว่าโดยแนวโน้มมันดูเหมือนเหมือนใกล้กันอย่างเงี้ยเออก็คาดหวังจะแซงเอางี้ดีกว่าถ้าใครลงทุนในจีนก็เชื่อว่าเฮ้ยมันจะเกิดแซงอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็ให้ดูข้อมูลที่น่าน่าสนใจคือจริงๆโครงสร้างรายได้ของจีนนะครับ จี ดี พี เนี่ยเข้ามาจากอะไรเยอะอะไรน้อยแต่ว่าค่าเงินอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะอันนี้เขาใช้เป็นเงินหยวนเนาะนะครับของจีนเนี่ยนะครับในใน จี ดี พี เนี่ยมันจะดูนะ จี ดี พี form หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือจีนเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นห้าประเภทว่าไอแหล่งรายได้ จี ดี พี รายได้ประเทศเขาเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันมามาจากไหนบ้าง นะครับก็คือ หนึ่งเลยเยอะเป็นอันดับหนึ่งเลยสังเกตเนี่ยนะหกแสนจริงๆมาจากภาคการผลิตแล้วเราก็ทุกคนรู้กันว่าจีนเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นภาคผลิตโลกอันนี้ข้อมูลของเดือนมีนานะยี่สิบ นะครับอ่าหกแสนลองลงมาเนี่ยเป็น service เห็นไหมแสนสอง นะครับ แล้วเราจะเห็นเลยว่าหลักๆเนี่ยจีนเนี่ยนะครับเติบโตจาก ภาคการผลิตแล้วก็ ภาคบริการก็พยายามจะโตจากสองสิ่งนี้ นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างเกษตรเนี่ยก็ไม่เยอะถูกไหมอ่านะครับ เกษตรก็หมื่นหนึ่งเห็นไหมภาคก่อสร้างก็ เก้าพันสามร้อย อ่านะครับยิ่งขนส่งเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย เองน้อยอ่ะคราวนี้เรามาดูสหรัฐดีกว่า สหรัฐเนี่ยหน่วยเขาไม่เหมือนกันนะต้องบอกก่อนนะครับเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่อยากให้ดูสัดส่วนเฉยๆว่าที่มาของรายได้เขาแต่สหรัฐจะแบ่งเยอะกว่าสหรัฐเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแบ่งกันแปดประเภทอะในขณะที่ของจีนแบ่งแค่หกนะครับ ก็แล้วแต่ประเทศเขาเนะเขาทำเขาต้องการโฟกัสตัวเลขอะไร แต่ว่า character ของสหรัฐเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ จี ดี พี เนี่ยเขามาจากนี่เยอะสุดเลยนะครับ service อ่า นะครับซึ่งธุรกิจของของสหรัฐเนี่ยก็พอเป็นเทคโนโลยีแล้วแล้วเทคโนโลยีอยู่ในฝั่ง service อย่างเงี้ยแหละนะครับยกตัวอย่างเช่น ให้บริการพวก หลายอันนะครับอย่างเช่นพวก Facebook ผมเข้าใจเองนะผมเข้าใจเองว่าภาคธุรกิจหลายหลายตัวของ ของสหรัฐเนี่ยจัดว่าเป็นเรื่องบริการเป็น service เป็นการให้ให้บริการนะพวกซอฟต์แวร์ต่างๆถูกไหมครับ Microsoft อย่างเงี้ยก็เป็น service นะครับ ซึ่งอันนี้เลย แสนสองนะครับ เออ เออโทษทีครับ หมื่นสามอ่าแต่อันนี้คือเขาเป็น billion ด้วยนะ ยู เอส billion เยอะสุดเลยครับ ลองลงมา Public Administration เหมือนกับเออนะการบริหารของรัฐวิสาหกิจเขาอะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจตัวเลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแต่ว่า จี ดี พี เข้ามาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองลงมาก็คือเป็นภาคการผลิตคือสลับกันเลยนะครับสังเกตว่าสหรัฐเนี่ยกับจีนเนี่ยสลับกันเพราะว่าจีนเนี่ยจะเน้นภาคการผลิตเยอะมาก อ่าแล้วก็ service รองลงมาแต่สหรัฐนี่ก็คือว่าถ้าเราตัดเกี่ยวกับตัวนี้ออกไปเนาะ นะครับถ้าเราตัดตัว บริหารพวก รัฐกิจออกไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นพวก service เขาได้เบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ ผลิตเขาเนี่ยเบอร์สอง อ่าเห็นไหมอันนี้คือความแตกต่างกันเนาะแล้วก็มีพวกเนี่ยเห็นไหมสินแร่ต่างๆนะครับ มีพวก transport มีพวกแบบเอ่อ พวกสินค้าจำเป็นเนาะอ่านะครับ น้ำไฟประปาอะไรพวกนี้นะครับอ่ะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือโครงสร้างที่ เราให้เห็นเนาะ คราวนี้พอเราพูดถึงการลงทุนในจีนแล้ว นะครับ มันก็จะมีสิ่งที่เราต้องรับทราบก่อน ก็คือว่าการลงทุนในกองทุนจีนเนี่ยมีความแตกต่างจากการลงทุนกองทุนเทคโนโลยีอย่างไรบ้าง เออย้ำสักนิดหนึ่งคราวที่แล้วที่เรามาตีมพุธที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่าเราลงทุนกองทุนเทคโนโลยีเนี่ยคือเราพูดถึงว่าไอ้บริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ไอ้หุ้น NASDAQ ร้อยเนี่ยมันมีบริษัทใหญ่ๆของโลกรวมถึงบางบริษัทในจีนอยู่ในนั้นไปด้วย แต่ว่า พี อี จะโหดมาก พี อี ร้อยเท่าก็มี หกสิบ เท่าก็มี เจ็ดสิบ เท่า สามสิบ เท่าอะไรเนี่ยออกแนวแพงเอาพูดตรงๆเลย ออกแนวแพงเป็นแนวความหวัง แล้วก็พวกเนี้ยถ้าเราพูดถึงในธีมที่ผมเล่ามาตลอดเนี่ยมันจะอยู่ในธีมที่แบบเป็น supply จำเป็น และอยู่ในยุคเปลี่ยนถ่ายมีโอกาสพวกนี้จะเป็นของที่จำเป็นในโลกนี้ไปตลอดแล้วล่ะ แล้วแล้วสิ่งอื่นค่อยๆหายไปเขายังเป็นสินค้าจำเป็นอยู่อ่าอันนี้คือคือธีมนี้นะแต่พอเราพูดถึงธีมการลงทุนในจีนแตกต่างกันเลยครับ ธีมธีมลงทุนในจีนเนี่ยหมายความว่าเราเลือกผู้อยู่รอดที่จะแย่งส่วนแบ่งการตลาดโลกจากประเทศอื่นและเติบโตได้อีกมากอ่าอย่างที่บอก คือเราเชื่อว่าจีนจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งแทนสหรัฐเอางี้ดีกว่าใช่ไหมแล้วก็เติบโตได้อีกมากเพราะอะไรครับเพราะว่าจำนวนประชากรต่างกันเยอะ อ่าผมให้ดูตรงนี้นิดนึง คือสหรัฐเนี่ยนะครับมีจำนวนประชากรเนี่ยสามร้อยยี่สิบเก้าล้านคน แต่จีนเนี่ยมีจำนวนประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยนะ เพราะหมายหมายความว่าอะไรหมายความว่าเอ่อเฉพาะแค่การเติบโตภายในประเทศเนี่ยก็ยังทำได้อีกมากนะครับเวลาเราอ่านบท research จีนเราจะเห็นว่าจริงๆจีนเนี่ยยังมีชนชั้น ล่างแล้วกันนะขออนุญาตพูดว่าชนชั้นล่างเนี่ยมีโอกาสที่เปลี่ยนมาเป็นชนชั้นกลางเนี่ยได้อีกเยอะซึ่งจะทำให้กำลังบริโภคเนี่ยอีกเยอะ นะครับ แต่เพียงแค่ว่าจีนเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดีหมายความว่า นโยบายเขาคือเขาเขาปิดกั้นวันวันนั้นวันที่เขาเติบโตเนี่ยเขาปิดประเทศไม่ไม่อยากให้สหรัฐเนี่ยเข้ามากิน อะไรเลยบริษัทส่วนใหญ่ก็แบบถือหุ้นโดยรัฐบาลจีนถูกไหมครับอ่า เพื่อที่ไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามากินเค้กตรงนี้แล้วตัวเองก็พัฒนาของตัวเองแข็งแรง พอตัวเองแข็งแรงแล้วค่อยเปิดให้ประเทศอื่นเนี่ยเข้ามาแข่งขันแต่มาแข่งขันก็เสียเปรียบไปแล้วเพราะว่าคนจีนเขาใช้ของตัวเองติดไปแล้วยกตัวอย่างเช่นเอ่อ Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Google อะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกไปดูมันจะมีพวก เห็นไหมมีพวกของทดแทนจีนเนี่ยในพวกของทดแทนของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อป้องกันตรงนี้ นะครับซึ่งอินเดียก็พยายามจะเลียนแบบบ้างนะตอนนี้นะอินเดียก็พยายามจะกันมากัน TikTok กันอะไรออกไปบ้างก็ก็ใช้สิ่งที่จีนทำสำเร็จมาแหละพยายามจะ copy จีน แต่สิ่งที่น่าน่าสนใจก็คืออย่างอย่างที่บอกแหละคราวนี้คือ ถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยสามารถเข้าไปกินในจีนได้เยอะหรือเข้าไปกินในอินเดียได้เยอะเนี่ยก็โอ้โหรวยเลยสหรัฐก็เติบโตต่อไปเพราะว่าประชากรเขาอีกเยอะนะไหมพันสี่ร้อยใช่ไหมอินเดียเนี่ยพันสามร้อย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเค้กที่ใหญ่มากเนี่ยเลยก็หมายความเหมือนกันครับจริงๆก็มันมีโอกาสที่จะโตได้อีกเยอะมากเพราะงั้น ถ้าเราพูดถึงถึงจีนเนี่ยมันก็เยอะแล้วเราพูดถึงส่วนแบ่งการตลาดโลกหมายความว่าถ้าเกิดว่ายุโรปแย่แล้วทุกคนก็พึ่งจีนหมดอะไรพวกนี้หมายความว่าเดี๋ยวพอยุโรป down แล้วจีนแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากยุโรปได้อะอย่างน้อยสหรัฐเนี่ยอาจจะลดลงแหละแต่ว่าสหรัฐก็ยังคงเป็นเบอร์สองอยู่แต่ยุโรปเนี่ยกับญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเสีย market share ให้กับจีนก็ได้แล้วจีนอาจจะเติบโตมากขึ้นเพราะฉะนั้นธีมธีมจะไม่เหมือนกันเลยครับธีมจริงๆคือเราเลือกผู้อยู่รอดผู้ชนะมันเหมือนกับเลือกหุ้น growth stock แต่ว่าเราเลือกในฐานะเราเลือกประเทศเขาเลยเราเราไม่ได้เลือกเป็น เป็นดูเหมือนหุ้นถ้าเหมือนหุ้นแล้วก็สนใจว่าพวกบริษัทเขาธุรกิจอะไรนึกออกไหมเหมือนมันจำเป็นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือการลงทุนในในในกองทุนหุ้นจีนเนี่ยนะครับที่ผมพูดถึงคือเราไม่ได้เลือกเป็นบริษัท เราเลือกประเทศเขาเลยว่าประเทศเขาอยู่รอด เห็นไหมคนละอารมณ์เนาะ เออเออเออและอีกอันหนึ่งก็คือว่าจีนเนี่ยเราจะไม่ได้ป้องกัน ค่าเงินนะอ่าเราไม่ได้ไม่ได้มองว่าเราจะต้องป้องกันค่าเงินคือคราวที่แล้วเนี่ยพุธที่แล้วเราพูดถึงสหรัฐเนี่ยเราป้องกันค่าเงินเพราะว่าเรามองว่าเขาทำ คิว อี แบบ unlimit เนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะที่ เอ่อ ยู เอส ดี จะจะด้อยค่าแล้วหนี้เขาก็เยอะเหมือนกัน อ่าเพราะงั้นมันก็มองแตกต่างอ่าแต่ว่าจีนเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะมองว่าเราจะปกป้องค่าเงินนะตอนที่ซื้อกองทุนประเภทนี้เพราะว่าค่าเงินหยวนเนี่ยเรามองว่ามันมีมูลค่าแฝงแตกต่างกับ ยู เอส ดอลลาร์เพราะอะไร เรามาดูค่าเงินหยวนกัน อ่าเราโหลดสักนิดนึงอ่าโหอันนี้ให้ดูภาพใหญ่จริงๆตอนนี้นะครับเออ เราใช้สี่บาทอะแลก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 หนึ่งหยวนแต่ตอนนี้เราใช้เงินน้อยเงินบาทน้อยลงเรื่อยๆในการแลกหนึ่งหยวนจริงๆเงินบาทเราแข็งค่านะก็ดีนะแต่ถ้าเราดูเนี่ยมาตั้งแต่ปีสองพันเห็นไหมอ่า เนี่ยดูมา ยี่สิบปีนะครับจริงๆก็ค่าเงินหยวนเนี่ยสุดท้ายก็กลับมาพอๆกับยี่สิบปีที่แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยแต่ประเด็นก็คือว่าผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าเงินหยวนเราจะเห็นว่ายี่สิบปีเนี่ยค่าเงินหยวนเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยถูกไหมค่าเงินหยวนไม่ได้ไปไหนเลยยี่สิบปีเนี่ยกลับมายี่สิบปีแต่มูลค่าแฝงสมมติว่าถ้าใครที่ลงทุนในในตลาดหุ้นเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย เมธ แต่ถ้าเราพูดถึงยี่สิบปีค่าเงินหยวนไม่ได้ไปไหนเลยแต่จริงๆอ่ะ จี ดี พี หรือว่า รายได้ คือประเทศอ่ะมันมีมูลค่าแฝงอ่ะรายได้มันเติบโตยี่สิบปีที่ผ่านมาจีนมันโตเยอะมาก หมายความว่าอะไรคือสมมตินะถ้าถ้าเรามองเราเราพูดถึงแบบเหมือนในตลาดหุ้นนะ ขออนุญาตพูดตลาดหุ้นแล้วกันนะเผื่อคนฟังส่วนหนึ่งเป็นคนเล่นหุ้นอ่า มันมี equity นี่คือสินทรัพย์ส่วนเจ้าของถูกไหม ถ้าเกิดว่าสินทรัพย์ส่วนเจ้าของเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าราคาหุ้นไม่เพิ่มขึ้นก็เหมือนกับ มันมีมูลค่าแฝงอยู่บางอย่างอ่ะเหมือนกับ book value อ่ะบางอย่างที่มันแฝงอยู่อ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แสดงราคาออกมา เหมือนกันเหมือนกันคือในค่าเงินหยวนเนี่ยจริงๆแล้วเศรษฐกิจมันโตเยอะมากเลยครับแต่ค่าเงินหยวนจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลยผมก็จะพูดลักษณะเนี่ยคล้ายๆกันนะผมบอกว่าเอ้ยเงิน ยู เอส ดอลลาร์เอาจริงนะ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้โตมาตั้งแต่เราทำ คิว อี เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่เคยเติบโตเท่าเดิมเลยนะ แต่ว่าหนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆพิมพ์แบงก์เยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าโดย fundamental ระยะยาวเลยอะ เงิน ยู เอส ดอลลาร์ควรจะอ่อนค่าลงบ้างถูกไหมเพราะว่า คือ จำนวนแบงก์เยอะอะแต่มูลค่า คือทรัพย์สินเนี่ย มันน้อยลง <laughs> เออรายได้มันน้อยลงทรัพย์สินมันน้อยลงอ่ะแต่ว่ามันพิมพ์เงินเยอะขึ้นอ่ะ แต่แตกต่างกับจีนนะ จีนนี่คือเออทรัพย์สินมันเพิ่มขึ้นประเทศมันรวยขึ้น แต่ค่าเงินมันเท่ากับยี่สิบปีที่แล้ว นึกออกไหมหมายความว่าเราเชื่อว่าเฮ้ย หยวนเนี่ยมันมีมูลค่าแฝงสมมติถ้าเกิดถูกบีบให้เป็นไปตามกลไกตลาดเมื่อไหร่ที่หยวนมันลอยตัวแต่โอเคอ่ะคือหยวนเขาเขาค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ใช้นโยบายการเงินแบบ เสรีเพราะว่าเสรีจะจะเสร็จสหรัฐนะเขาก็เรียนรู้นะ ถ้าเกิดว่าหยวนแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะฝืนไม่ได้เวลาหยวนเขาขยับจริงๆในอนาคตแล้วอ่ะหยวนเขาก็ต้องค่อยๆขยับให้มันสมดุลเพราะว่าคนก็จะรู้สึกว่าหยวนหยวนโกงอ่ะ เพราะตอนนี้หยวนโจมตีด้วย discount ถูกไหมเพราะว่าตัวเองใช้นโยบาย fix ค่าเงินทำให้ตัวเองเนี่ยส่งออกได้เยอะ เราก็ขายของถูกกว่าสหรัฐตลอดเวลาใช่ไหมโดยการกำหนดค่าเงินตัวเองเนี่ย สัมพันธ์กับ ยู เอส ดอลลาร์โดยดูเชิงกลยุทธ์ระหว่างประเทศ นะ เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไม่ได้ต้องการป้องกันค่าเงินหยวนแต่ในขณะเดียวกันเออคุณเมธฟังจีนมันดูดีมากเลยอะ แต่ความเสี่ยงของจีนก็คือการต่อสู้ที่อาจจะกินเวลายาวนานระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยคือมันไม่ยอมกันง่ายๆหรอกอยู่ดีๆวันดีคืนดีอยู่ดีจะปล่อยให้จีนแซงไปง่ายๆนึกออกไหมมันก็ต้องโจมตีโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเกิดตรงนี้แหละที่เราทำเห็นว่าเกิดสงครามการค้าและปัจจุบันก็ยังโจมตีกันอยู่นะเพราะว่าสหรัฐก็มีปัญหาว่าตอนนี้รายได้ตัวเองเนี่ยไม่พอจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นทางเดียวคือเขาก็ต้องแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากจีนเพื่อที่ว่าเขาจะได้กลับมาสามารถจ่ายหนี้ได้ในขณะเดียวกันที่จีนเนี่ย ก็ต้องการจะเป็นเบอร์หนึ่งจีนจริงๆก็มีหนี้เยอะนะ แต่ว่าหนี้ที่เปิดเผยน้อย <laughs> แต่หนี้จริงๆเองก็ไม่น้อยเหมือนกันแสดงว่าในรอบนี้จีนเขามีโอกาสที่จะแบบ ดาวเหมือนกันคือการต่อสู้คนนี้มันก็ต้องดาวเหมือนกันอ้าวคุณเมธแล้วเราลงทุนจีนลงทุนอะไรดีอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันมี อี ที เอฟ คือถ้าคนเล่นหุ้นเนี่ยซื้อได้เลยเขียนว่า China เนี่ยพิมพ์เข้าไป China ปั๊บเนี่ยมีเลย แล้วโดยกราฟเทคนิคเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยจีนเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นด้วยเนี่ยอ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ่าดูชื่อเนี่ยนะครับ เค แทม เนี่ย ซี เอส ไอ สามร้อย China นะครับจริงๆมันเป็น อี ที เอฟ ประเภทหนึ่ง ผมก็เอาข้อมูล fact sheet มาให้ดูแล้วกันนะก็ทำโดยโดย โดยกรุงไทยนี่แหละ เค แทม เนี่ยนะก็น่ารักเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกองทุนรวม อี ที เอฟ เนาะ อ่าเห็นไหมอ้างอิงดัชนีนะสามร้อยนะจากผมเข้าใจว่าบริษัทน่าจะประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบริษัทอะคัดมาเหลือสามร้อยบริษัทชั้นนำนะ ของจีนก็เป็นส่วนผสมของพวกเอ่อตลาดพวกเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้น่ามาสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เซินเจิ้นสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เอาพวกบริษัทชั้นนำอะเอาเอามารวมกันน่ะนะ เอามารวมกันแต่ว่าผมจะให้ดูว่าตรงนี้อ่าคือจริงๆเวลาเราอ่านแล้วก็ต้องอ่านนี่เขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้แต่กองทุนนี้ก็คือเขาไม่ได้ป้องกันค่าเงินนะอ่า นี่นี่นี่ จึงเห็นไหม จะไม่ใช้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศจึงอาจมีความเสี่ยงสูงจากอัตราแลกเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะต้องต้องเล่าให้ฟังว่าคือเขาไม่ได้ล็อกเงินบาทแต่อย่างที่บอกพอเขาไม่ได้ป้องกันเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ป้องกัน เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยไม่ไม่ป้องกันเลย <laughs> นะครับไม่ไม่ป้องกันเลยก็หมายความว่าเออมันมีความเสี่ยงเหมือนกันแต่อย่างที่บอกไง คือคือพอเรา พอเราจัดตัวเองลงทุนอยู่ในไทยเนี่ย พอเราลงทุนอยู่ในกลุ่มพวก สินทรัพย์ทางเลือกโดยที่ลงทุนไม่เยอะนะ เราก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ คือถ้าเกิดเราเสียหายอ่ะ เราก็เสียหายไม่เยอะอันนี้คือการควบคุมความเสี่ยงเนาะแต่ในขณะเดียวกันสมมตินะไอ้พวกเนี้ยถ้าถูกทีนึงมันก็คือกินยาวไงไอ้ที่เราเห็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลามันโตทีนึงเนี่ยส่วนใหญ่พวกเนี้ยถ้าเป็น long term investment เนี่ยเวลาโตทีนึงมันก็จะเหมือนหุ้นแบบพวก Warren Buffett อย่างเงี้ยถ้าเกิดถูกทีนึงมันก็จะให้ gearing ห้าเท่า สามเท่าห้าเท่าสิบเท่าบางในในระยะยาวด้วยออกใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้มันเป็นแบบ long term มันเป็นพวก big shot อะ ถ้าถูกคุณก็กินยาวก็เหมือนคุณเห็นว่าคนที่ลงทุนพวกอาลีบาบาหรือ หรือ Facebook สมัยก่อนอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมันก็แบบว้าวอะพอ พอโลกเปลี่ยนทีนึงแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นสินค้าจำเป็นไปสำหรับเราแล้วกลายเป็นว่าโลกทุกวันนี้อันนี้เป็น standard ไปแล้วอะแต่คุณได้ราคามันก่อนที่มันเป็น ก่อนที่มันเป็น standard เหมือนกันนะวันนี้ถามว่าจริงๆจีนมันก็ยังไม่ได้ชนะสหรัฐนะแต่สมมติถ้าวันหนึ่ง คุณลงทุนในจีนแล้วปรากฏว่าจีนวันหนึ่งเป็นเหมือนสหรัฐปัจจุบันน่ะมันจะอีก feeling นึงนะสมมติผ่านไปสักสิบยี่สิบปีอะแต่เราก็จะได้ คือเราลงทุนมันก็ return มันก็เยอะแล้วแล้วเงินปันผลเราก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น passive income เราได้อันนี้ก็เป็นแบบพวก high risk high return ก็ย้ำอยู่นะครับพยายามจะย้ำอยู่อยู่ในนี้นะในขณะเดียวกันในในขณะเดียวกันก็ อ่าเห็นไหมอันเนี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกไงคือเราไปลงเยอะก็ไม่ได้เพราะอะไรครับมันยังทะเลาะกันไม่เสร็จเลยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างงั้นเราก็ต้องแบ่งกระจายเงินให้ดีถ้าเราพูดถึงในภาพใหญ่ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ง่ายนะจริงๆจริงๆการลงทุนในกองทุนจีนพวกอย่างอื่นมันก็มีเยอะนะแต่อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครที่เล่นหุ้นอยู่แล้วอะ อี ที เอฟ ตัวนี้ก็ง่ายดีนะก็สามร้อยบริษัทชั้นนำถามว่ามีอะไรบ้างเออเกือบลืมขอขออภัย เออนะ อันนี้ให้ดูเลยอันนี้คือ fact sheet นะสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกสองนะ จริงๆมันค่อนข้างกระจายการลงทุนซึ่งจริงๆผมชอบการกระจายการลงทุนนะจริงๆเห็นไหม นี่ เป็นพวกแต่หนักสุดคืออะไร Finance Finance เนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า Finance นี่หนักหน่อยเห็นไหมผิงอัน Insurance เนี่ยครับไหม China Merchant Bank อ่าเห็นไหม นะครับ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มากลุ่ม Finance แล้วก็จริงๆจีนพยายามจะตีเรื่อง Finance นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มพวกนี้ต้องเยอะแต่ก็กระจายนะแต่ที่เหลือก็กระจายนะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ Industry สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Healthcare เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ตามหลักการกระจายความเสี่ยงเลยครับก็ก็ดีก็เหมือนซื้อ Index เหมือนซื้อเซ็ตร้อยบ้านเราอันนี้เหมือนซื้อ เซ็ตสามร้อย เพราะหุ้นก็มี หนึ่งพันแปดร้อย บ้านเรามีประมาณสักเจ็ดร้อย listed เจ็ดแปดร้อย listed ใช่ป่ะเราเรามีเซ็ตร้อย บ้านเขาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ทำ Index แบบคล้ายๆเอ่อ ซี เอส ไอ สามร้อยเอออารมณ์ประมาณนี้คล้ายๆกันนะครับ ก็แล้วก็ตอบคำถามช่วงท้ายมีคนถามคำถามเข้ามานะครับมีคุณเมฆครับเราลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ยู เอส ดี Technology All in เลยดีไหมครับ จริงๆโดยส่วนตัวผมผมก็ไม่แนะนำว่าให้ให้ให้ all in อ่ะ อ่าอ่าก็ก็ เสี่ยงไปเสี่ยงไปส่วนตัวผมก็ยังเสี่ยงไป <laughs> พอดี อย่างที่บอกถ้าคือถ้าใครฟังผมอ่ะผมจะเคยเสียหายหนักมาสามครั้งแล้วอ่ะ ซึ่งผมไม่อยากกลับไปอารมณ์นั้นแล้วอ่ะแต่ก็ตอบยากนะขึ้นอยู่กับคนอ่ะคือตามประสบการณ์อ่ะบางคนเขาอาจจะไม่เคยไม่เคยเสียหายหนักอ่ะเนาะ แล้วก็อาจจะถูกมาตลอดก็ถือว่าอันนั้นเออเขาโชคดีไงแต่พอดีเออผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่โชคดีแบบนั้นนะนะก็ เลยคิดว่าอย่า all in เลยแต่ว่าถ้าเน้นว่ากระจายความเสี่ยงดีกว่าวันนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าคุณสนใจพวกเทคโนโลยีแล้วเชื่อว่าเทคโนโลยีพวกนั้นจะเปลี่ยนโลกได้แล้วจะกลับมาเป็นมาตรฐานตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง รวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าเออประเทศจีนจะเป็นประเทศที่สามารถผ่านลูปได้ อ่าแล้วก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ นะครับแทนแทนสหรัฐเหมือนเหมือนยุคสมัยอ่ะถูกไหม ถ้าเราดูในในในสิ่งที่เลเขาแชร์ดูก็คือว่าโลกเรามาตั้งแต่แบบสีส้มอ่ะสีส้มเนี่ยอะไรนะ อ่ามีตั้งแต่ยุคเนเธอร์แลนด์เนี่ยสีส้มเนาะ สีดำอ่ะสีดำ อ่า สหราชอาณาจักรเห็นไหม เนเธอร์แลนด์รุ่งโรจน์อ่าแล้วก็มา สหราชอาณาจักรอ่าแล้วก็มาสหรัฐอ่าแล้วยุคต่อไปเนี่ย หรือจะเป็นจีนอ่าอารมณ์ประมาณนี้ถ้าดูจาก Data นะ เออหรืออาจจะเป็นจีนเออแค่นั้นเองนะครับถ้าเราเชื่อว่ายุคต่อไปเป็นยุคของเขาแล้วนะแล้วก็เขาอยู่อยู่ได้กี่ปีล่ะถึงเวลาเราเขากินเขากินได้นานกี่ปีล่ะเพราะนี่ก็คือว่ามีตั้งแต่ว่าปีช่วงหนึ่งคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆนะเห็นไหมตั้งแต่หนึ่งเก้าสามศูนย์น่ะอ่าเป็นต้นไปในสหรัฐก็ยิ่งใหญ่ มายาวนานละเอ่อเกือบจะร้อยปีละเก้าสิบปีละก็อาจจะถึงเวลาของเขาแล้วล่ะยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่าอย่า all in เลยครับส่วนที่มีคนถามว่าพี่เมฆครับแล้วเอ่อเงินต่างชาติเป็นไปได้ไหมครับมันอยู่ในตลาด forex ครับอ่าเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเทปที่แล้วบอกว่าเงินน่ะเขาไปส่วนหนึ่งไปอยู่อยู่ NASDAQ นั่นแหละใช่ไหมดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ก็ไม่ได้ไม่ได้ new high เหมือน NASDAQ นะอยู่ในหุ้นเทคโนโลยี จริงๆต้องบอกจริงๆเงินต่างชาติอยู่ในตลาด forex ตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะอยู่เงินในสกุลไหนอยู่เงินเงินในสกุล ยู เอส ดอลลาร์ยูโรอยู่ในเงินบาทอยู่ในอะไรนะครับอยู่ในออสเตรเลียแล้วแต่ว่าอยู่ในสกุลเงินเงินไหนและ นอกจากอยู่ในสกุลเงินไหนแล้วเนี่ยอยู่ในสินทรัพย์ประเภทไหนในสกุลเงินนั้น อ่าก็ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนี้นะครับ โอเคเนาะโอเคครับสำหรับใครมีคำถามนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เหมือนเดิมอันนี้เป็นเคสของวันพุธนะ พูดเรื่อง global นะครับผมอาจจะไม่สามารถตอบได้ทุกคำถามแต่พยายามจะเลือกคำถามที่คิดว่าสามารถตอบได้นะครับแล้วก็เอาเข้ามาตอบกันนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ